สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ นุชพาไปงานแต่งในหมู่บ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นน้องสาวนะคะ น้องสาวในหมู่บ้านแต่งงานนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแต่งหน้ากันอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นฟูกเป็นอะไรนะคะ พิธีของไทยใหญ่ก็คือยังไม่ได้ปูนะคะ จะรอฝั่ง ฝั่งเจ้าบ่าวหนึ่งคน ฝั่งเจ้าสาวหนึ่งคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ในงานนะคะ ตอนเช้านะคะ ก็จะ ทานข้าวเลี้ยง เลี้ยงข้าวทุกๆคนที่มาในงานนะคะ แล้วก็จะเป็น ผู้เฒ่าผู้ผู้เฒ่านะคะ ก็จะต้องขอขมานะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารตอนเช้านะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นฝั่งเจ้าบ่าวนะคะ เจ้าบ่าว มาจากต่างจังหวัดนะคะ ก็เลย มีญาติพี่น้องมานอนรอที่นี่ก่อนนะคะ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าทางเจ้าบ่าวอยู่ไกลจากที่แสนหวีประมาณ สี่ชั่วโมงนะคะ ก็เลยต้องมานอนรอกันแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องหอนะคะ ห้องหอก็จะเป็น คล้ายๆที่ในหมู่บ้านนี้มีงานแต่งหรือมีงานบุญหรือว่ามีงานอะไรนะคะ สามารถมาจัดงานที่นี่ได้นะคะ แล้วก็ ต้องมีค่าใช้จ่ายหรือว่า ค่าช่วยเหลือนะคะ ก็จะตกอยู่ประมาณ หนึ่งแสน จ๊าดนะคะ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า บาทนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ทุกอย่างนะคะ โต๊ะหรือว่า โต๊ะหรือว่า หม้อนะคะ ถ้วยชามนะคะ สามารถใช้ได้ทุกอย่างนะคะ นี่ก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็อาจจะมีญาติพี่น้องฝ่ายชายฝ่ายหญิงนะคะ แล้วก็ สามารถทาน ทานร่วมกันได้นะคะ สนุกสนานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นญาติฝั่งเจ้าบ่าวนะคะ นี่ก็จะเป็นคนที่ จะจดว่ามีมีซองมาเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ก็จะมีอยู่ สามสี่ คนนะคะ แล้วก็นี่คือจะเป็น ผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมาอวยพรให้กับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ เพราะว่าเราไปเชิญเขามานะคะ นี่ก็จะเป็น ในหมู่บ้านหรือว่าต่างหมู่บ้านที่เป็นญาติพี่น้องกันนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ทานข้าวตอนเช้านะคะ เพราะว่าจัดงานก็เมื่อคืนนะคะ เหมือนเมื่อวานแบบนี้ก็ต้องทำกับข้าวรอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ จะมีการจัด ลูกโป่งหรือว่าใส่ชื่อนะคะ อันนี้ก็ชื่อข้างบนนั้นก็คือจะเป็นชื่อของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ แล้วก็วันที่นะคะ ก็จะเป็น เพื่อนๆมาทำให้นะคะ แล้วก็คนในหมู่บ้านนะคะ ช่วยๆกันนะคะ เพราะว่านุชไม่ได้ไปนะคะ อันนี้จัดดอกไม้ตอนเช้านะคะ จัดดอกไม้ตอนเช้า แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ทานข้าวเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า อ่า สำหรับทุกๆคนนะคะ บางคนที่มีที่บ้านมีพื้นที่เยอะนะคะ ก็จะจัดที่บ้านนะคะ แต่ถ้าที่บ้านพื้นที่ไม่ค่อยเยอะก็จะจัดที่นี่นะคะ เพราะว่าวันนั้นนะฝนตกเยอะมากนะคะ ฝนตกหนักมาก ก็เลยจัดที่นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารนะคะ อันนี้คือจะเป็นหมูนะคะ แกงหมูนะคะ คล้ายๆกับเขาเรียกว่าเช่าตุนนะคะ เช่าตุนก็คล้ายๆ อ่า คล้ายๆกับมัสมั่นนะคะ แต่แค่ไม่ใส่
อ๋อค่ะอ๋อค่ะ
ไม่ใส่ อ่า มันฝรั่งนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่หมู่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขอเจ้าสาวอยู่นะคะ นี่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ ก็ต้องมาสู่ขอนะคะ นี่คือขอเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือแม่เจ้าสาวนะคะ ไปรับเจ้าบ่าวมาแล้วก็ อ่า จะมีเพื่อนเจ้าสาวแล้วค่ะ แล้วก็เจ้าสาวนะคะ จะ จับ อ่า ดอกไม้มานะคะ เพื่อที่จะขอขมา จะขอขมา อ่า พ่อแม่แล้วก็มี อ่า ครูผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ แต่ว่า อ่า ตอนนี้นะคะ ฝั่งเจ้าบ่าวก็พ่อไม่ได้มานะคะ เอาพ่อไม่มานะคะ ฝั่งเจ้าสาวก็ไม่มานะคะ ก็เลยต้องขอขมา อ่า แม่นะคะ แม่ทั้งสองฝั่งนะคะ นี่นะคะ ขออภัยนะคะ เพราะว่านุชเป็นหวัดนะคะ พากไปด้วย แล้วก็เป็นหวัดด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ขอขมานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ นี่ขอขมาแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เสื้อสีแดงคือแม่เจ้าสาวนะคะ เสื้อสีม่วงคือแม่เจ้าบ่าว แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นแม่เจ้าสาวนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ขอขมาผู้หลักผู้ใหญ่ใน หมู่บ้านนะคะ เขาก็จะให้พร แล้วก็มีคำสั่งสอนนะคะว่า อ่า อย่า อย่า มีอะไรก็ให้คุยกันดีๆ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งญาติ ผู้ชาย ฝั่งญาติเจ้าบ่าวก็ต้องบอกว่าเป็นญาติเหมือนเป็นญาติของเรานะคะ อย่าแบ่งแยกนะคะ แม่ก็คือจะ จะต้องเป็นแม่ทั้งสองคนนะคะ อย่าแบ่งแยกว่าเป็นแม่ของใครนะคะ แม่ของเธอไม่ใช่แม่ของฉัน อะไรประมาณนี้นะคะ
ยงยงเลว่ะ
แล้วก็เวลาไปช่วยอะไรก็ต้องไปช่วยร่วมกัน อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแจก เอ่อ มีทั้งข้างในมีซอง แล้วก็มี อ่า มี มีน้ำนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นรูปของเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ญาติญาตินิดหน่อยนะคะ เพราะว่านุชไปถ่ายให้เขาด้วยนะคะ เผื่อเขาจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ นุชก็เลยขออนุญาตเขาเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะมาลงใน YouTube นะคะ เพราะว่านุชก็ตัดต่อให้เขาแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ